สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวรีราชินีพระจันทร์ดูดวงกับ Channel ตำหนักดวงนะคะ ระหว่างวันที่ สามถึงเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีกุมค่ะ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคมนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะดูในเรื่องของการเงินการงานก่อนเป็นลำดับแรกนะของชาวราศีกุมนะคะอ้นสับไพ่ด้วยมือซ้ายนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมาเลือกทำนายไพ่เพื่ออ่าของชาวราศีกุมกัน ใบแรกได้เดทนะ แล้วก็ตามมาด้วยหก หกไม้เท้านะคะ ราชินีไม้เท้าค่ะ ห้าดาบ ราชาเหรียญนะคะ หนึ่งถ้วย แล้วก็จบลงด้วยราชินีถ้วยนะคะ อ่าทีนี้นะคะ เรื่องราวของชาวราศีกุมนะในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็เอ่ออ้นว่าดูดูแล้วเนี่ยแม้ว่ามันจะมีไพ่ใหญ่นะก็คือสำหรับหลักอะนะ คือไพ่เดทขึ้นมานะคะ แต่มันก็ไม่ได้แย่ไปหมดซะทุกอย่างทีเดียวเนาะ แต่เอาล่ะ ด้วยความที่มันเป็นพลังงานร้ายนะ เราก็จะแปลในด้านร้ายว่าคุณอาจจะต้องยอมสูญเสียนะ เปลี่ยนแปลงนะคะ เดทเนี่ยพอเวลามันขึ้นมาทับเจ้าตัวเลยนะคะ เป็นไพ่ใบตัวตนนะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ก็คือต้องยอมเสียอะไรบางอย่างไปนะคะ เสียสิ่งเดิมๆมาเสียสิ่งที่เคยยึดครองมานะ เดทมันก็เป็นการจากการพรากนะคะ เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง เปลี่ยนสภาวะอย่างสิ้นเชิงนะคะ แสดงว่าอะไรที่ทำอยู่เนี่ย เดิมๆเนี่ยทำอยู่ปัจจุบันเนี้ยมันเริ่มที่จะใช้ไม่ได้ละนะคะ แล้วก็ปัญหามีอยู่เรื่องเดียวเลยก็คือคุณไม่ยอมคุณไม่ยอมปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ห้าดาบก็คือความดื้อดึงนะอยู่ข้างใต้เนี้ยนะคะ เพราะว่าติดอยู่กับพฤติกรรมเดิมๆ ความเคยชินเดิมๆนะ ถ้าวันนี้เนี่ยยอมเปลี่ยนตาม เขาเรียกว่าตามตามสภาวะแวดล้อมนะคะ ปรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ยืดหยุ่นตามสภาวะแวดล้อมเนี่ย เดี๋ยวสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าทั้งหมดอ่ะมันมีมันมีไพ่ที่เรียกว่าร้ายอ่ะไพ่เสียเนี่ยมันมีไพ่เดทตัวเดียว แต่การงานคุณอ่ะยังคงขับเคลื่อนได้ เดทในที่นี้เนี่ยอ่ามันหมายถึง มันหมายถึงการติดต่อสื่อสารกับ ทางไกลต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนข้าม ข้ามประเทศไปนะคะ ข้ามจังหวัดข้ามประเทศ หรือจำเป็นที่จะต้องเดินทางไกลในสภาวะที่มันมีโรคระบาดแบบนี้ อย่างนี้ก็เดทนะคะ เดินทางไปแบบยากลำบาก เดินทางไปการเดินทางยากลำบากยิ่งขึ้นนะคะ นั่นก็จึงเป็นไพ่ของเดท เดทนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการติดอุปสรรคจนถึงทางตันนะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันจบแล้วเอ่อเรื่องเก่าๆมันจบแล้ว บางคนลาออกจากงาน บางคนเอ่อต้องต้องเปลี่ยนงานใหม่นะคะ ต้องเอ่อ ล้มเลิกกิจการหรือธุรกิจเดิมๆของตัวเองไปแบบนี้ก็เดทนะคะ หรือบางคนเอ่อมีการ ปฏิรูปโครงสร้างงานแบบรื้อ ใหม่ทั้งระบบเลยอย่างเงี้ยขนาดใหญ่นะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนโดยที่ เราไปทำงานอย่างอื่นอย่างใหม่ ที่มันแปลกใหม่ที่เราไม่คุ้นเคยเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสถานที่ หรือไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนในระบบของงานเอง ยังไงคุณต้องเผชิญเรื่องนี้ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เพราะมันมีไพ่เดทขึ้น ระวังนิดนึงเมื่อไพ่เดทขึ้นก็คืออาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยนะคะ มีเรื่องเข้าไป พบปะกับบุคคลที่ ที่ที่เจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ต้องปฐมพยาบาลญาติผู้ใหญ่เราหรือคนใกล้ชิดเราที่กำลังบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยนี่ก็คือไพ่เดทนะ พลังงานของไพ่เดท หรือแม้แต่ตัวคุณเองนั่นแหละก็ต้องระวังด้วย บางทีอาจจะไปพยาบาลดูแลคนเจ็บป่วยซะจนตัวเองป่วย ป่วยไปเองเลยนะคะ อย่างไรก็ดีมีทั้งเดททั้งหกไม้เท้าเนี่ย ไม่ว่าเขาจะบอกว่ามันเป็นช่วงเคอร์ฟิวมันจะเป็น สถานการณ์โรคระบาดอะไรก็ตามนะคะหกไม้เท้ากับเดทขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันขี่ม้าไปทั้งนั้นเลยอะนะคะนั่นก็คือไพ่การเดินทางจำเป็นน่ะที่จะต้องเดินทางขอให้ระมัดระวังตัวเองดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับรถขับราหรือว่าเรื่องของการป้องป้องกันตัวเองให้อ่า เกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดนะคะทุกอย่างเลยนะอ่าทีนี้มันด้านบนเนี่ยมันมีมันมีราชาเหรียญขึ้นอยู่นะคะราชินีถ้วยแล้วก็ ราชินีไม้เท้านะวันนี้เนี่ยเพราะ เพราะธุระน่ะเพราะจำเป็นที่จะต้องเดินทางจำเป็นที่จะต้องไปนะคะแต่พอไปแล้วเป็นยังไงไปแล้วขับเคลื่อนแล้วแล้วจะได้พบปะกับคนเจ้าของเงินในทุนนะคะแล้วก็จะได้รับข่าวดีขึ้นมานะคะแสดงว่าในรอบสัปดาห์นี้นะจากที่แบบเคยเคยอุดอู้อยู่เคยเดินทางไม่ได้ไปไม่ได้เนี่ยต้องไปละต้องเดินทางละนะคะ ยังไงก็ตามถ้าหากว่างานของคุณมันไม่ได้เกี่ยวกับงานเดินทางธุระของคุณไม่ได้เกี่ยวกับการเดินทางอ้นก็ยังแนะนำนะว่าให้เก็บตัวจะดีนะคะแล้วก็ใช้เรื่องของเครื่องมือทางการสื่อสารทางโลกโซเชียลนะให้มันเป็นประโยชน์ให้มากนะคะการสื่อสารกับบุคคลต่างประเทศรอบสัปดาห์นี้ดีดีมากเลยหรือว่า คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่แบบมี เอ่อ มีการร่วมทุนลงทุนใหม่ๆนะคะ ดีนะ ดีเหมือนกัน แต่ว่า อย่างที่อ้นบอกเมื่อกี้นี้มันมีพลังงานไพ่เดทอาจจะต้องล้มเลิกทางเก่าๆ อาจจะต้องล้มเลิกงานเก่าไปแล้วไปจับอะไรอย่างใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นการที่ ในสภาวะที่คุณสูญเสียแล้วก็ต้องลงทุนเพิ่ม คุณทำคนเดียวเดี่ยวๆไม่ได้ ก็อาจจะต้องมีนายทุนนะคะ มีคนที่แบบ คนที่ร่วมหุ้นส่วนนะคะ ถือเงินลงทุนเนี่ยนะคะ มาช่วยเหลือมากอบกู้สถานการณ์นี้นะคะ เรื่องเดียวที่เป็นปัญหาในตอนนี้นะคะ นอกจากไพ่เดทที่เป็นพลังงานร้ายแล้วก็คือห้าดาบความดื้อดึงทิฏฐิมานะที่คุณแบบ โลกส่วนตัวสูงไม่เข้าพวกเข้าพ้องกับใครนะคะ ก็ระวังด้วยว่าการมีปัญหาในที่ทำงานในวันนี้ขณะนี้อาจจะถึงขนาดที่ว่าทำให้คุณตัดสินใจเดินออกมาจาก ที่ทำงานเก่า นะแล้วก็ไปหางานเอาใหม่แบบนั้นเลยก็ก็ด้วยนะคะ เพราะเพราะปัญหาที่มันสะสมเรื้อรังมา ซึ่งเป็นปัญหาเกี่ยวกับคนไม่ได้เกี่ยวกับฝีมือในการทำงานของคุณอ่าดังนั้นพอเวลาคนมีฝีมืออ่ะจะรู้สึกอย่างเงี้ยจะรู้สึกแบบดื้อต่อต้าน แล้วก็เราก็ เรารู้สึกว่าเราคุยกับใครไม่รู้เรื่อง คุยกับเจ้านายคุยกับ ผู้บริหารไม่รู้เรื่องเขาก็เหมือนกันเขาก็รู้สึกว่าเราดื้อกับเขาแบบนี้ค่ะ คือต่างคนต่างมุมมองเป็นแบบนี้ไป แต่อ้นว่าคุณมีฝีมือดีพอนะที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้ทั้งนั้นน่ะนะคะ ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว เดี๋ยวมาดูเรื่องความรักกันของชาวราศีกุมภ์นะคะ ค่ะสับไพ่ เรียบร้อยแล้ว ดูซิว่าไพ่เดทมันจะขึ้นมาอีกไหม นะคะ อ่าความรักนะ พอเวลาหกถ้วยขึ้นมานี่ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีอ่าวี่แววเป็นไปในทางที่ดีนะคะ Chariot ค่ะ อ้าว เดทไม่ขึ้นนะ แต่หกไม้เท้าตามมาด้วยนะคะ หกไม้เท้านะคะ Empress นะคะ Magician ค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ แล้วก็จบลงด้วยอัศวินถ้วย สวยเลยทีเดียว เพราะว่าไม่มี ดาบอะไรขึ้นมาให้ต้องฝ่าฟันนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีไพ่อะไรร้ายๆเลยในเรื่องของความสัมพันธ์ ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของ connection อะไรที่กำลังจะไปต่อนะ หรือ หรือในเรื่องของความรักนะ ก็ นับว่าเป็นไปในทางที่ดีงามนะคะ คนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ย ความรักมันพัฒนามาถึงจุดที่ว่าเป็นเพื่อนนะคะ เป็น มีมิตรภาพที่งอกเงย อ่า เป็นเพื่อนกันได้ยาวๆ อ่า เขาเรียกว่าไม่ ไม่ได้หมกมุ่นในเรื่องของ ในเรื่องของเชิงชู้สาวแล้ว เออ มัน มันเป็นไพ่ที่ อ่า เป็นเด็กสองคนถือถ้วยให้กันนี่คือมันเป็นมิตรภาพแบบเพื่อนถ้อยทีถ้อยอาศัยดูแลกันนะคะ มันอาจจะไม่ได้แบบ หวือหวาเสน่หาดึงดูด อะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันละ แล้วก็ อ่า เวลาหกถ้วยขึ้นบ่อยครั้งนะ มันก็จะมีการรำลึกความหลังกัน หกถ้วยนะ มาขึ้นกับเจ็ดเหรียญนะคะ อาจจะได้ติดต่อพบปะกับแฟนเก่านะคะ แฟนเก่าหวนกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็ขอให้หวนกลับมาแค่พูดคุยกันเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ย เราอยู่ในสถานะที่มีคนอื่นไปแล้ว เปลี่ยนแปลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องของการแบบเพื่อนเก่ากลับมาแฟนเก่าหวนคืน แล้วก็หวนคืนมาก็ เป็นยังไง แค่เรื่องของการติดต่อสื่อสาร Magician ดาวพุธมันเป็นดาวของการเจรจาพูดคุยสื่อสารนะคะ ทีนี้ Magician แล้วก็ยังมีอัศวินถ้วย อ้นเตือนไว้ตรงนี้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นเพศหญิงนะคะ อย่าไปฟัง อย่าไปหลงคารมอะไรของแฟนเก่าเยอะนะนะคะ ไอ้ที่พูดว่าคิดถึงเสมอและไม่เคยลืมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะพูดได้ เวลาที่พูดแล้วเพื่อให้เราดีใจเพื่อให้เราเอาอกเอาใจเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นลมอะนะมันก็เป็นลมที่แบบผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะถ้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Chariot ขึ้นด้วยนะคะ Chariot ขึ้นเนี่ยเขาอาจจะมีคนอื่นๆที่เขาพูดแบบเนี้ยอยู่ก็ได้ให้ชั่งใจไว้ให้ดีๆนะคะให้รักษาความสัมพันธ์เอาไว้เป็นเพื่อนกันก็พอนะถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมันใกล้ที่จะเป็นแบบเอ่อเขาเรียกว่าเข้าไปในวังวนของรักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ยให้กันตัวเองออกมาให้อยู่แค่เพื่อนนะคะเพราะ Magician เป็นไปได้สูงว่าจะเจอแบบ Magician เนี่ยมาบวกกับ อัศวินถ้วยเป็นไปได้สูงที่จะเจอคำโกหกนะคำแบบพลิกแพลงนะคะเพราะว่า Magician มันจะเล่นแร่แปรธาตุไปนะคะรำลึกความหลังอะไรอย่างเงี้ยแค่แค่พอสนุกสนุกนะรำลึกความหลังแค่พออ่ามีมิตรภาพที่ดีต่อกันเท่านั้นพอนะคะ อ่า ถ้าในคนมีครอบครัวแล้วอ้นว่าไม่ไม่ได้มีอะไรมากนะ Empress ขึ้นด้านล่างนะคะคุณก็ยังคง อ่าเขาเรียก มีความสนใจเพ่งความสนใจไปกับเด็กๆบริวารลูกหลานข้างในบ้านนะคะแล้วก็เงินทองนะข้างในบ้านที่จะบริหารมันว่าจะทำยังไงที่จะ ผ่านรอดพ้นกันไปทั้งครอบครัวรวมถึงเรื่องการเรียนของเด็กๆด้วยบางทีแบบเด็กๆอาจจะกำลังอยู่ในระหว่างเรียนต่ออ่าสอบเข้านะคะแล้วก็มาติดตรงช่วงสถานการณ์ของ ของโรคระบาดเนี้ยนะคะก็เลย หยุดชะงักไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องของความเป็นห่วงเป็นใยนะคะเด็กๆบริวารในบ้านนะคะซึ่ง มากกว่ามันมันมากกว่าเรื่องแฟนไงมันมากกว่าเรื่องสามีภรรยานะคะก็คือความเป็นครอบครัวนั่นเอง ไม่ไม่มีอะไรนะความรักของคนที่มีครอบครัวอ้นว่าดูแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะคะ คนโสดนั่นแหละคนโสดนั่นแหละที่จะต้องระวังนะคะเวลาที่มิตรภาพเก่าๆความรักเก่าๆมันหวนวนกลับมาหมดแล้วนะคะถ้าชื่นชอบถูกใจยังไงอ้นฝากไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe ไว้ที่ Channel ตำหนักดวงและมีเพจนะคะชื่อว่าทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะส่วน ไอ ดี ไลน์ นะคะใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอ้นนะคะแอดไลน์มาที่ ไอ ดี Emmy Beauty ค่ะ E W M Y B E A U T Y มีค่าครูเล็กน้อยสอบถามกันได้นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ